ดื่มมันเข้าไปความวีบ
โอเคพี่ซิดไม่มีเบรกเกตนะเพราะว่าวันนี้เราจะมาหวีบกันก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV และก็อยู่กันใน Roblox keyword battleground นะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดด้วย Pirate battleground ก่อนนะก็สำหรับใครที่จำแนวนี้ไม่ได้มันก็คือแนวแบบพวก Hero Academia อะไรประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราจะมาดูในทางด้านของวันพีซก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไป Black Clover ด้วยเมื่อกี้แบบเพิ่งไปลองมาแบบรู้สึกว่าดีมากเลยมีจักรพรรดิเวทมนต์เยอะแยะเลยอ่ะแล้วก็มีสุคุนะด้วยทำไมถึงมีสุคุนะกันนะ
<laughs>
เฮ้ยมึงอย่าเล่นอย่างนี้นะเว้ย map นี่ก็มีสุคุนะนะมึงเห็นเปล่าไอ้น้องโอเคเดี๋ยวกูจะเล่นเป็นตอนแรกของล็อบลูจีหรือพี่บีเป็นลูฟี่มาพี่บีเดี๋ยวเจอกูอะชิกังรู้จักชิกังเปล่า
คือซัดกันเลย
เออคือซัดกันเลยหรือจะเสพกันก่อนอ่ะไอ้ยกูชิกังเลยไอ้
ไอ้เหี้ยเราจะถามว่าเสพทำไมวะ
เว้ยดูดิดูเขาบอกกูเว้ยเว้ยเฮ้ยกูบ้าแล้วอ่ะเป็นไงโหดเลย
เหี้ยกระโดดถอยหลังเลย
ครึ่งหลอดเลยอยากจะบอกพวกเราไปเก็บท่าไม่ตายกันมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นแบบกูค่อนข้างเก่งอ่ะ ไอ้ชิกัง <laughs> นอนเลย
อะไรวะ
เฮ้ยเปิดมาใช้ตั้งไม่ตายเลยเปล่าเดี๋ยวกูไปร่างไฮบริดเลยดีกว่าเปิดใช้งาน เฮ้ย เจี๊ย
เสือเลย
ไอ้เดี๋ยวดิเอากัน
เฮ้ยใส่เลย
เฮ้ย เอาหมุนแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
พี่ เฮ้ยเฮ้ยดูท่าวายุเอ้ยและซาวแท็กแม่งจะนานไปไหนวะโอเคทุกคนผมขอทำการตัดข้ามท่าไม้ตายรอบลุจิไปเลยนะเพราะว่ามันเอาเพลงประกอบฉากในวันพีชมาทั้งดุ้นเลยถ้าว่าเปิดต่อไปรับประกันได้เลยว่า channel บินแน่นอนเพราะฉะนั้นขอทำการข้ามไปเลยละกันนะจ๊ะแม่งจะใส่เพลงมันทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยดูท่ากูดิเคลปกูตัดเลย อุ้ย
ทำไมกูไม่เห็นมีสกุนะเลยวะเอามาจากไหนอะ
กู ไม่มีสุกุนะอยู่ข้างล่างสุดอะหรือเติมเมื่อแบบที่แล้ววะแล้วก็เลยแบบ
เออมึงน่าจะเติมไว้เว้ยบูมมึงเคยเติมไว้กูไม่มี
เชี่ ย
เฮ้ย
จริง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 เลย
โอ้ยตัวขากระจุยเลย
เฮียเรื่องมึงยังไม่หมดหลอดเลยอะไรวะไอ้มึงว่าเด็กร้องไหมถ้ากูบอกสุกุนะเก่งกว่าโซโล
5 minutes later.
กูใกล้ได้ละนิดเดียวขอหน่อยได้ปะ
กูเหมือนกันไม่
You are my special เอ้ากดไม่ได้
โดนหลอก
โอ้โห
โดนหลอกเลย
ออกเลยออกเลยไม่ดูไม่ดู
โอ้ย
ไม่ดูไม่ดูพี่เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนไปเป็น
กูตีดัมมี่เลย
Clover battleground พี่เราเปลี่ยนโหมดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยขี้ร้องอยู่หายเลย
กูไม่ได้กินร้องไอ้เหี้ยแม่งกูเก็บตั้งนานไม่มีทางไม่ตายควายเอ้ยมึงมาจักรพรรดิเวทมนต์กันดีกว่ามา
ได้เลย ระวังร้องนะ
ขี้ขู่อยู่ไหนเหี้ย แม่ง
กูตบแตก
โคตรขี้ขู่เลยเหี้ย โคโน
โอ้ยเล่นฟรี
ขังไว้ในกาลเวลาโคโนโคโน
โอ้ยกูอยากไม่ได้
โอ้ยนี่คือถ้าไม่ตายกูไอ้เหี้ยมึงโดนแล้วไอ้สัตว์กูเล่นเป็นแล้วถ้าโดน Chronostasis ของกู Chronostasis โดนเลยเรียบร้อยขังไว้ในกาลเวลาอีกรอบ Chrono Analysis
โอ้ มีคอมโบ
ไอ้
กูจะตาย
Chrono Smash เฮ้ยจักรวรรดิเวทมนต์แม่งเก่งกว่าโกโจอีก
เฮ้ยร้องนะเด็กร้องนะ
เฮ้ยกูมาแล้วว่ะเฮียแปลงร่างจักรพรรดิเวทมนต์ โดน
ถ้าแปลงร่างท่าเดียวกับกูเลยวะ
เฮ้ยพี่ดูนี่ดิโฮไปเล่นทำ
อะไร โอ้ย
โอ้ย
เวียนตีนด้วยอ่ะ
เชี่ย
โอ้ ขึ้นฟ้ามาเลย
ไปไหนแล้ววะ
กูอยู่ข้างหลังมึงไอ้น้อง ไปเลย
โอ้ยเหี้ยท่าแม่งเท่เนาะคือมันมีไอ้นี่อ่ะมันมีโกโจกับสุคุนะด้วยเว้ยแต่มันต้องเติม 1,499 มึงคิดว่ากูไม่กล้าเติมเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยมึงมาดิ
ระวังเติมไปมันทำไม่เสร็จนะ
มันต้องทำเสร็จอยู่แล้วแหละไม่งั้นมันไม่ให้เติมหรอกพี่
เอ้ยเอ้ยเอาดิเดี๋ยวกูเห็นอยากเห็นคนร้องว่ะ
พี่มันกูบอกเลยว่าไม่ตลกไอ้เหี้ยมันเสร็จสมบูรณ์แล้วตัวมันอ่ะ
5 minutes later.
術式反転。
โอ้ย
โอ้ยบลูต่อเลย
โอ้ยรถดึงเข้ามา
เฮียแม่งคนเก่งเลยอ่ะบอกว่าเป็นตัวเติมตังค์อ่ะเฮียแม่ง cover พระเอกเป็นโกโจนี่เองว่ะ โกโจแม่ง
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ตัวมันจะอ่อน
เฮ้ยใครกันแน่นะที่ร้องอ่ะที่พูดตอนแรก
領域展開。
Domain Expansion เข้ามา
ไม่ขาวเลย
ในมิติกูไอ้น้อง โอ้ยเฮีย
เอาดิ
เอ้า เป็นไง
กระจอกกระจอก
ไอ้เฮียนี่กู
เฮีย
ยืนชาร์จเลย
เฮ้ยขยับไม่ได้
ชาร์จเลยเปรี้ย นี่
ไอ้เฮียกูเกลียดอะไรอย่างงี้ไหวเลย
ไหนลองซื้อสุคุนะดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูแม่งไอ้เสียเงินน่ะ
เฮียสายทอร์นาโดอะ
อะไรวะเนี่ยทำไมสุคุนะมีสองท่าเองวะ
กระจอกเลยร้องแล้ว
อ้าวไม่มีกิจทำไม่ตาย
ร้องเปล่า
เอ้า เอ้า
เฮ้ยกูว่ามันร้องแล้วล่ะทุกคน
โอ้
ไม่ได้กูพูดไปต้นคลิปเลยร้อง
พี่ดูนี่ดิสแตรง รัมรัมบัมรัมบัมโอ้โหเฮียแม่งก็โหดเหมือนกันดีว่าแต่ไม่มีท่าไม่ตายไม่มีโดเมนไม่มีอะไรเลยพี่ดูท่าตัดดิ
ไหนตัดดิ
ไล่ตัด
ใช่ไม่จอมันยังทำไม่เสร็จ เอาออกไปเลยร้องแล้วบอกแล้วว่ามันร้องแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดเลยว่ะทำไมกูต้องเป็นแบบนี้เสมอเลยวะ
ยังทำไม่เสร็จ
ถ้าเสร็จแล้วจะมาเล่นกันไหม
ไม่เล่น เดี๋ยวมีเลย
กลับไปบ้านเราไหมฮีโร่อะ
ฮีโร่เหรอ
เขากำลังจะมาแล้วซีซั่นใหม่อะ ฮะ ให้เด็กแต่เสียงสมัยก็ยังมี The Strongest Hero วะ
ไอ้โผล่ทุก map เลย
โอ้ยยังให้กูซื้ออีกไหมกูซื้อเลย
แล้วจะซื้อทำเหี้ยอะไรเรา
กูซื้อเลย The Strongest ไอ้เหี้ยถ้ามาอยู่ในโลก Hero Academia แล้วก็มันต้องเก่งสุดๆไปเลยเฮ้ยมีว่ะเหี้ยมีท่าว่ะมึงเข้ามาดิแน่ยิงมากด
เฮ้ย
มีดุริยะอิสกุมาดิเดี๋ยวกู
ทำไมถึงมีทุก map เลยวะกูไม่เข้าใจไอ้โกโจปัญญาอ่อนเนี่ย
นี่บลูกูอัตลักษณ์ไสยเวทอ่ะ
กระจอกกระจอก
ตีไงอัตลักษณ์ไสยเวทก็ไปดิ
โอ้ย ทำไมทีเดียวตายอ่ะ
ใช่อ่ะ
เย้ ไอ้เหี้ยทีเดียวตายหาพ่อ
เฮ้ย
ไอ้ควายเกมกระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเก่งที่สุดในเกมนี้เลย เฮ้ย มันกดได้ไหม
เอา ตัวขาดเลย
มันกดได้ไม่จำกัดเว้ยอะไรเนี่ย กายล่างเลย Domain Expansion พี่ดูนี่
ไม่ดู
Purple
เฮ้ย
โอ้ย ว้าย
โอ้ยเฉียวขาแต่ตายเลยอ่ะ
ไปกูได้อย่างนี้เลยอ่ะกูได้เรื่อยๆเลยอ่ะกี่โมงเฮีย ไอ้ Domain
ไอ้
Expansion Unlimited Void
คนรัวๆเลยกับพ่อมึงปัญญาอ่อน
領域展開。
โอ้ยขัดขืนแบบ slow motion
無料空所。
โอ้ สมกับเป็นการ์ตูนที่เก่งที่สุดว่ะ
อ๋อค้างไปเลย
เป็นไง
วิบวับวิบวับเลย
มิติกระจก เรด
นิ่ง ไอ้เลยตะหมวก เลยตะหมวกกองอยู่กับพื้น
โอ้โหพี่ดึงหัวด้วยดึงหัวใส่ตามะเลยเดี๋ยวนะมึงจะเก่งเกินไปป่ะ
เฮ้ยกูเข้าไปในมิติมึงไม่ได้ด้วยมันเป็นโดมสีดำเลยเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย หลบไปแล้ว เธอพึบ ทีเดียวตายแล้วไงวะไม่โดนก็เท่านั้นอ่ะ
ไอ้การพูดแล้วตายนี่แม่ง
คือมึงใช้สูตรโกงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่มีสูตรโกง
ไม่มีสูตรโกงก็ตายดิ ไอ้ควาย
แม่งเก่งที่สุดในโลกจริงกว่าโกโจอ่ะ
ทำไมกูไม่เห็นตัวอย่างมึงวะไอ้ปูกูไม่เห็น
ใช่เหรอ
กูซื้อไม่ได้ทำไมมึงซื้อได้ทุกแมปเลยวะ
ตายซะ
เฮ้ยทำไมกูไม่มีตัว แบบมึงวะกูไม่เข้าใจเว้ยบูมกูกดไปมันก็มีแค่4ตัว
5 minutes later.
อย่างนี้ต้องแอบเข้าไปเล่นห้อง public เอาให้ลอง
เฮ้ยทำไมมึงมีวะเป็นไปได้ยังไงวะ
พี่เข้ามากับกูดิกูไม่ฆ่ามึงแต่ว่ากูจะฆ่าเด็กโชว์ดูป่ะดูพลังพี่บูมในโลกใบนี้ป่ะว่าแม่งร้องจริงเฮียร้องกันหมดร้องระงมเลย
โอเค เนี่ยกูเข้ามาละกูเข้ามาละไอ้มึงลองไปดึงมันดิตรงกลางยืนแอคเลยดูดิพวกคิวเยอะดู800คิวเลยเห็นไหมดูดิ
หรือมันเล่นตัวแบบกูวะ
เออลองเดินไปดิมึงเดินไปโง่ๆเลย
เดี๋ยวกูยังไม่โหลดทีแป๊บนึง กูต้องเปลี่ยน character เป็นเอ้าหายไป
เฮ้ยหรือว่าไม่ได้เฉพาะหัวห้องวะ
เออมันเล่นจะได้เฉพาะหัวห้องไอ้เหี้ย
อ้าวก็ร้องดิร้องไหม
หรอ
เฮ้ยร้อง ไอ้เหี้ยออกเลย
โอเคพี่ซีนไม่มีเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการเวททีวีแล้วก็ Roblox Keyword Battleground แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับในวันนี้นี่โอ้ตอนแรกนึกว่าจะได้ใจไปฆ่าคนในห้อง public ที่ไหนได้แม่งได้เฉพาะเวลตัวเองโอ้อวสานเลยและกูท้าก็ไปด้วยนะเมื่อกี้ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะพิมพ์ว่า battleground แล้วก็จะเจอโหมดเยอะแยะเลยรับประกันได้เลยว่าหวีบแล้วก็มันกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กันใครพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่กี้ด้วยครับสวัสดีลากันไปก่อนไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย